อยากชวนตัวแทนออกจากงานประจำดีไหมคะ เป็นคำถามที่แม่ทีมหลายๆคนค่ะ ถามพี่หญิงไม่ว่าจะ inbox ถามหรือว่าเวลาที่พี่หญิงไป training ตัวแม่ของวงการนะคะ ให้แต่ละแบรนด์ อยากจะอธิบายให้ทุกคนฟังแบบนี้ค่ะ หลายคนเนี่ยอยากให้ตัวแทนเนี่ยลาออกจากงานประจำแล้วมาลุยงานออนไลน์อย่างเดียว พี่หญิงอยากจะบอกว่ามันเสี่ยงมากๆเลยนะคะทุกคนเขามีรายจ่ายที่ต้องรับผิดชอบ ไม่ว่าจะเป็นค่าบ้าน ค่ารถ ค่าลูก หรือค่าอื่นๆ อีกเยอะแยะมากมาย วันนี้ถ้าหากว่าเขามาขายของออนไลน์กับคุณ แล้วคุณเห็นว่าเขาขายเต็มเวลา เขาจะมีโอกาสสร้างรายได้ ได้มากกว่าที่เป็นอยู่ คุณก็เลยคิดเอาเองว่าอยากจะให้เขาออก แล้วก็ถ้าเขาออกแล้วเนี่ยเขาจะต้องมีรายได้เพิ่มขึ้นแน่นอน วิธีการง่ายๆเลยนะคะสมมุติว่าเราเนี่ยอยากจะแนะนำให้ลูกทีมของเราออก หรืออยากจะ cheer up ให้ลูกทีมของเราออกจากงานประจำแล้วมาทำออนไลน์ สิ่งที่เราต้องช่วยคือช่วยทำให้เขาค่ะ มีรายได้มากกว่าเงินเดือนประจำที่เขาทำอยู่ให้ได้ก่อน การที่เราชวนเขาออกมาเนี่ยพี่หญิงมองว่ามันเหมือนกับการที่เราอะต้องรับผิดชอบชีวิตของเขาเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยก่อนที่จะชวนเขาออกมาเราทำให้เขามีรายได้เท่ากับเงินเดือน หรือมากกว่าเงินเดือนประจำอย่างสม่ำเสมอ อย่างน้อยเนี่ยโดยสถิติที่พี่หญิงมีประสบการณ์คือ ถ้าหากว่าเขาทำงานขายเนี่ยเขามีรายได้มากกว่าเงินเดือนเนี่ยหกเดือนติดต่อกันหรือหนึ่งปีเลยได้จะยิ่งดีมากนะคะ เพราะว่าถ้าหากว่าเขาออกมาแล้วเนี่ยเขามีรายได้เพิ่มมากขึ้น หรือมีรายได้เท่าเดิมกับงานประจำอย่างน้อยเขาจะสามารถจัดแจงค่าใช้จ่ายของเขาได้ สมมุติว่าวันนี้เราทำให้เขามีรายได้ สี่หมื่น ห้าหมื่น ต่อเดือน หกเดือนติดต่อกัน เขาถึงจะมั่นใจว่าเฮ้ยถ้าเขาออกมาเนี่ยเขาจะมีรายได้มากกว่างานประจำที่เขาทำแน่นอน ถ้ายังไงนะคะพี่หญิงแนะนำว่าอย่าเพิ่งเชียร์ให้เขาออก ถ้าหากเขายังมีรายได้ไม่สม่ำเสมอ การที่เราชวนเขาออกมาแล้วเขาทำไม่ได้ มันเป็นการกดดันตัวเราแล้วตัวเขาด้วย ต้องบอกว่าอย่าเพิ่งทิ้งรองเท้าคู่เก่า จนกว่าจะได้รองเท้าคู่ใหม่ที่ใส่แล้วไม่กัดเท้านะคะ การที่จะชวนใครออกมาสักคนหนึ่งต้องประเมินผลดีๆค่ะ แล้วที่สำคัญคือ checklist ก่อนว่ารายได้จากการขายมากกว่ารายได้จากเงินเดือนประจำ อย่างน้อยๆ หก เดือนติดต่อกันได้จะดีมากๆเลยค่ะ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ